คิวยาวแบบนี้ทุกวันเลย เขาบอกว่าแม่นมาก จะไปดูกันนะครับ
ตังล้นกระเป๋ามีโชคมีลาภในดวงชะตา
หนึ่งทุ่มสิบห้านาที ยังรอคิวอยู่เลยอ่ะ คิวยาว สวัสดีครับ วันนี้บองกำลังจะไปดูดวง ยี่สิบ บาท ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ใน TikTok อยากไปลองดูเหมือนกัน เขาบอกว่าแม่นมาก เดี๋ยวจะไปลอง แล้วเดี๋ยวตอนนี้นัดเพื่อนไว้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวกำลังเดินทางไปเจอเพื่อนนะ ลิศไก่บูม โอเค เดินทางก่อนนะครับ ขึ้น BTS นะ ไม่ได้ขึ้น BTS นานแล้ว เดี๋ยวเราไปรับตั๋วกันครับผม จะไปลงเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
ลงห้าแยกลาดพร้าวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ได้ตั๋วมาละ ตอนนี้เจอบูมแล้วที่ BTS รัชโยธิน
มันน่าไปลาก
เดี๋ยวเราไปหาไอริสก่อน ตอนนี้มาถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วกำลังจะหาร้านกินข้าว รอเพื่อนอีกคนยังไม่มา อีนางฤทธิ์นางไปหลงอยู่ โทรไปก็ไม่รับ บรรยากาศ ดูเมนู กินอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นพวกสปาเกตตี
เจอแล้วมาแล้ว
หันหลังหันหลัง
ทำมันพอทำมันมองไม่เห็น
หันหลัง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 
มันทำมันไม่เห็นหันหลัง จะเอ๋อันนี้ก็เจอลิศแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนโสดนะคนนี้สรุปกินนี้กันนะ
นั่งไหนได้ไหม
สวยนะวันนี้
ฝั่งนั้นปะ
ก็ได้นะ สว่างดี เดี๋ยวจะมากินข้าว แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำดูดวงกันต่อ
ร้อนไหมจะร้อน ที่เอาอะไร
เดี๋ยวจะมาดูเมนูกันนะครับ
พาสต้าที่เป็นแบบ
ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ
ออนนี้
เอาข้าวผัดกิมจิสเต็กแซลมอนนะครับผม
ได้ครับผม
กินอะไร
ข้าวผัดปลาสลิด
ครับผมข้าวผัดปลาสลิดกรอบไหมครับ
แล้วขอเป็นน้ำเปล่า
น้ำแข็งไหมครับผม
น้ำแข็งด้วยครับผม สั่งของแล้วนะ อันนี้เรากินข้าวผัดกิมจิ แล้วก็แซลมอน นี้
อืม
ข้าวปลาข้าวผัดปลาสลิด มักกะโรนี ไก่ อืม
เออหนักยกมา
อร่อย อร่อยไหม
ในกล่องวางไง
ใช้ไอโฟนตั้งนานแล้วยังยังดูมุมกล้องไม่เป็นเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากว่ะ
เก่งกันเลย อันนี้ช่องอะไรเนี่ย
Bombay Channel
ตัวจริงสวยมากเลยบอกเลย
นี่มากินข้าวเที่ยงกับเพื่อน
นั่นอะไรก็
เขียนคิวร้านเหรอ
อืม
เขียนคิวร้านเหรอ เออ เดี๋ยวเช็คบิลเลยนะครับ กินเสร็จแล้วไม่อิ่ม
ของแต่งหน้า
เดี๋ยวไปกินอะไรต่อ
มันมันเป็น มันเป็นปลาแบบนัดๆออกมา
เดี๋ยวไปกินอะไรต่อ
มันเป็นปลานัดๆนะ
อะไรก็ได้ค่ะ
บอนชอนไหม
บ้า
โอเคเดี๋ยวกินบอนชอนต่อ
เดี๋ยวก็ปิ๊บ
กินแล้วไม่อิ่ม
ให้มากินเบียร์กัน
ค่าเสียหายทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท เดี๋ยวเราจะไปกินต่อร้านบอนชอน
นี่โทรวางค่ะ
ตรงนี้ดีกว่า ตรงนั้นตรงนั้นคนเยอะ ดูเมนูก่อน
อันนี้ปะอันนี้เป็นเซตเป็นเซต
ไม่ไกลเลยที่เขากินกันนะ
มันจะเป็นเซตแบบนี้พอที่จบกินอ่ะตัวเตือนขึ้นมาเยอะเลยนะ
ดาราเกาหลีชอบกินนะเอาอะไร ไม่กินน้ำเปล่า จบ
ฮัลโหลกันกว่ากล่อง
อะไร
กันกล่องว่างโยคนนั้น
ไม่กินน้ำเปล่า
มันเลยมีน้ำว่านเฟรีไงตัวกินยานั่นเลย
ไหน
เปิดเลยครับผม ครับ
ไม่ใส่กรอก
น่ากินมากเลย
อยู่
ไม่ได้กินอะไรเลย อร่อยไหม อร่อยไหม ฟินละ
ไม่มีซอสอ่ะ
มึงกินแหล่ก่อน ไม่มีซอส
อร่อยไหม
ความเผ็ดคือได้เลย
ขออนุญาตใช้มือนะ
มันไม่มีไม่ไม่ไม่มีเศษถุงเนี่ย
หนังกรอบมาก
ขออนุญาตใช้มือนะ อืม อร่อย
ได้ไหมดิ
เออแป๊ดร้อยนะ
เออ มันต้องกินกันเนี่ยมันจะแบบ
อืม
อร่อยเนาะ
ไม่มีทิชชู่นะ
พ้องอะไร
ขอเขาเลย ไหนพนักงานเหรอ ได้ไหม
ส่วนไหนวะ
เอาเครื่องไปแล้วไม่มา
มันเป็นสมาธิจะแล้วว่า ถ้าไปเขาเรื่อง มึงเลยทีนี้มาปุ๊บ ความเล่นเป็นมัดมึงอ่ะ
เนี่ย
อืม
เผ็ดอ่ะ พี่ครับ เดี๋ยวขอกระดาษเช็ดชู่แล้วก็ที่ทิ้งกระดูกเลยนะครับ เดี๋ยวเขาเอามาให้ ขออนุญาตถ่ายนะ ครับ เอา แล้วไปไหนต่อ
อยากนั่งแบบชิลๆสบายๆก็
ชิวๆที่ไม่จ่ายตังค์แล้วเหรอ ตัวเปลืองตังค์
ที่มีผู้ชาย
อยากไปกินของหวานต่อ
ที่มีผู้ชายอ่ะมีวะ
อ๋อโอเค เพื่อนมึงจะไปหาผู้ชายอ่ะบูม พาไปไหม ยังไม่จ่ายเลย อ๋อนู่นเหรอ เอาร้านมาถึงนี้เลยเหรอ
เออ
ทำไมมานั่งข้างนอก
นั่นมามามันเลย
ไม่แข่ง
สแกนจ่ายนะครับ จะไปกิน
ไปกินอะไรต่อ
ว่าจะไปกินเค้กแล้วก็น้ำผลไม้ ได้ไหม กินไหม ไหนล่างร้านไหน ข้างล่างเหรอ ข้างล่างมีร้านกาแลรี่
ไอ้นั่นนี่
อันนี้เออ สเต็กเบอร์
เออมีเค้ก
นี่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 อ๋อ
เออร้านนี้แหละไป
กินร้านนี้เหรอ โอเค ไหน
ไปหากินร้านก่อนนะ
นี่แบบ
ทำอะไรซ้ำเลยเยอะ
นี่เป็นเค้ก
อยากกินอะไรอ่ะ
จิ๊บอยู่เบอร์ เอาแบบนี้แบบนี้แพนเค้ก
เออนี่เป็นมา
โอเค
เอ๊ะ
<laughs> เข้าร้านแล้วเหรอ ได้ได้
อ่า
iPad มาคนละเครื่องแล้วจ้าสร้างอะไรก็จิ้มเลย
เฮ้ย ร้าน ร้านร้านนี้กูไปกินไก่เดดีกว่า
ขอบคุณครับ
วิลล่า
อะไร
จริงเหรอ แต่คนละสาขากันเหรอ
เออ เออวินทันเวิร์
ร้านนี้
กินอะไรเร็วๆจิ้มเลย พาเจ้มาแล้วเนี่ย
ก็ชิมไปเลยสิคะอยากได้ครีมเบอร์ละอยาก
อยากกินอะไรจิ้มเลยเจ้บอก
อันไหนที่เป็นสตรอเบอรี่เมื่อกี้
ตอนนี้กินบอนยอนเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ร้านของหวาน แล้วก็สั่งเครื่องดื่มไปที่ร้าน Alpha Princess and Friends นะ อยู่ตรงไหนนะ
ที่นี่เลยครับเซ็นทรัลลาดพร้าวครับผม
ร้านบรรยากาศชิลมากเลย
ชิลมากเลย
มันเป็นร้าน and Friend ก็แสดงว่าเป็นร้านต้องรวมเพื่อนหรือเปล่า ใช่ไหมบูม
อีกกัน
ทำไงเนี่ยหน้าจอล็อกไปแล้ว
อะไรนะอยากกินลิ้นจี่ลิ้นจี่อะไร
หน้าจอล็อกแล้วทำไงอ่ะ ปัดขึ้นเหรอ
ลูกใหญ่ๆ
โอเค กินอะไรบูม
สตรอเบอรี่เป็นโซดา
ฝากไว้นะลิ้นจี่ลิ้นจี่แดง
บูมกินอะไร เลือกอยู่เหรอ
เออเอา
รออะไร สั่งอะไร
ๆไอคาปูชิโน่ค่ะ
กินกาแฟเหรอ
ใช่
โอเค
ไอ
บูมกินอะไร
แคนเบอรี่เป็นโซดา
โอเค
อะไรบอมกินอะไร
เอาเป็น เลมอนโซดาละกัน
ไม่ได้ตั้งเลย ตั้งเลยไป
สั่งเลยนะครับ อันนี้สั่งสั่งผ่านพี่ใช่ไหม โอเค บูมเอาเลยนะ สตรอเบอรี่เป็นโซดาเนี่ยครับผมหนึ่ง
อ๋อ แล้วก็แคนเบอรี่เป็นโซดาหนึ่ง
เอาของ you เหรอ เอาแคนเบอรี่อันนี้นะ
อัน แคนเบอรี่
sorry แคนเบอรี่หนึ่ง แล้วก็เลมอนโซดาหนึ่ง คาปูชิโน่
ไอ ไอคาปูชิโน่
ไอคาปูชิโน่หนึ่ง แล้วก็เป็นเอาเป็นแพนเค้กนิวเทลล่าหนึ่ง โอเคปะ
เอาสตรอเบอรี่ shortcake หนึ่งครับ
สตรอเบอรี่ shortcake หนึ่งครับ แค่นี้แหละครับ อืม
เป็นเลมอนโซดา
เลมอนโซดา
ไม่ต้องไปตัวได้เลย
เครื่องดื่มเป็นสตรอเบอรี่ shortcake เอ้ยเค้กจะเป็นสตรอเบอรี่ช็อตกับ กับ
แพนเค้ก
กับแพนเค้กนิวเทลล่า
นูเทลล่าได้ครับ
สั่งเรียบร้อย
ของมันก็ของโรย
เราเรียกมาเราก็มึงเราก็เหมือนกันนะ
ใครบอก ไม่ได้
เราเทมา
เราตั้ง
ตอนนี้เถียงกันเรื่องราคา
เออก็มาเลย
<laughs> ยังไม่เช็คบิลเลย ว่าอันนี้กินสองร้อย อันนี้ร้อยยี่สิบห้า อันนี้ร้อยยี่สิบห้า แต่คนนี้จ่าย เฮ้ยนางไม่พอใจว่ากาแฟนางขมมาก นางไปสั่งคาปูชิโน่ อร่อยไหม อร่อยไหม
ตายตัวเดียวกูอะ
ลูกสั่งมากินไม่ได้
มึงช่วยกินดิดิ
ไม่เคยกินกาแฟแล้วก็สั่งคาปูชิโน่ทำไมไม่สั่งลาเต้กับมอคค่าวะ
มีใครหลับไหม
แต่ลองสั่งกาแฟมากินไม่ได้ต้องขอใส่รับเพิ่ม
แต่เค้กอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยด้วยง่วงด้วย
ละมุนเหรอ
กินอะไรอ่ะอร่อยไหม
เอาเลย อืมอร่อย ครับ อันนี้คือนิวเทลล่าแพนเค้กน่ากินมาก อิ่มแล้วกำลังจะไป สถานีเสนา เล่นไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
ไปดูดวงครับผม
โอเค โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณใคร
แฟนคลับ
โอเค
ช่อง Bombay ด้วยนะ
จ้า กำลังเดินทางไปนะครับ เรสบูปะ
กำลังจะออกจากเซ็นทรัลนะครับ ตอนนี้จะจะไป แถวอะไรนะเสนาไปดู
โอเค
ไปดูดวง อยากดูดวง
พานางไปดูดวง วันนี้คนเยอะเนาะ เพราะมันเป็นวันอาทิตย์ด้วย วันนี้ห้างคนเยอะมาก โควิดหรือเปล่า
นี่ไง
ฮะ
อะไรเซมุน
อะไรนะ
ซื้อข้าวสำอางเหรอ
อืม
ยี่ห้อนี้ใช้ดีอยู่นะ ตอนนี้มาถึงสถานี เสนานิคมแล้วนะครับ ออกไปตรงประตูสาม มาลงสะพานเสนานิคมแล้วนะครับผมให้เลี้ยวขวา ไปทางมอเกษตรนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลย นี่เราก็มาถึงแล้วนะ อยู่ตรงข้ามกรมพัฒนาที่ดินอ่ะ อยู่คิวยาวมาก คิวยาวแบบนี้ทุกวันเลย เขาบอกว่าแม่นมาก จะไปดูกันนะครับ ต่อคิวก่อน
สวัสดีครับ
รอคิวก่อน
สวัสดีแฟนคลับช่อง Bombay นะครับ วันนี้พวกเรามาดูดวง โหดูดีคิวยาวมากเลย ยาวมาถึงนี่เลยครับ นี่
ตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มสิบห้านาที ยังรอคิวอยู่เลยอ่ะ คิวยาว มาก จะถึงคิวแล้วขณะนี้เวลาสองทุ่ม
ต้นนั้นนะขึ้น เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
รออีกหน่อย ตอนนี้ก็ดูดวงไปแล้ว
ดี ดี ไม่ใช่ว่าไม่ดีเพราะเพราะไม่ดีหรือว่ามี
กับลุง โอเคอยู่นะ
อารมณ์ซับซ้อน อ่าบางครั้งเรามองแล้วพอมีโชคมีลาภในดวงชะตานี่
ลุงขอถ่ายแป๊บนึงนะ ลุงเปิดกี่โมงเอ่ย
อ่าจะ สิบเจ็ดนาฬิกา
เปิดที่แล้วก็ส่วนใหญ่ปิดกี่โมงครับ
อ่าสิบเจ็ดนาฬิกา ปิดที่หนึ่งที่สองแล้วแต่ลูกค้าจะหมด
แต่ลูกค้าเยอะทุกวันเลยนะครับ
ลูกค้าเยอะทุกวัน ลูกค้าเยอะทุกวัน
ครับ ขอบคุณมากครับ
จ้าโชคดีจ้า
ครับผม
ไปรวยๆกิจการราบรื่นราบเรียบประสบความสำเร็จข้าวเต็มถังสตางค์ล้นกระเป๋า
ครับ
ขอให้บุญรักษาจ้าหนูไปโชคดีจ้า
ขอบคุณครับผม ตอนนี้ดูดวงเสร็จแล้วเวลา สองทุ่มสี่สิบหก ก็กำลังจะกลับนะครับใครที่จะมาดูดวงอ่ะคิวยาวมาก ลุงเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาคือตีห้าโมงเย็นนะครับผม จนกว่าลูกค้าจะหมดแต่ลูกค้ายาวมากเนี่ยผมมาตั้งแต่เวลา มาตั้งแต่ห้าโมงเย็นอ่ะได้ดูประมาณสองทุ่มเกือบสามทุ่ม ใครสนใจก็มาดูได้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีคิวอยู่นะ ตอนนี้ก่อนกลับ ก็มาเดินตลาดห้วยขวางจะหาอะไรกินก่อนกลับแล้วก็แยกย้ายกันนะครับตอนนี้กำลังเดินหาร้านอาหารอยู่ โอเคเดี๋ยวไปหาร้านอาหารกันนะครับ ตอนนี้ถึงร้านแล้วเดี๋ยวจะสั่งข้าวกินกันนะครับกินอะไรเอ่ย กินอะไรลิศ
มานั่งกินซุปเปอร์ค่ะ
ร้อนมากเลย วันนี้กินทั้งวันเลยอ่ะ
เอาผักบุ้งไฟแดงแล้วก็
มีน้องแมวด้วยนะ อยู่เจ้าของร้านยังหลับอยู่เลยอ่ะ เจ้าของร้านยังหลับอยู่เลย เอาอะไรเอาผัดผักกระเฉดไฟแดง ขอบคุณครับ ครบแล้วครับผม ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับผมแล้วก็จะแยกย้ายกลับบ้าน วันนี้สนุกมากสนุกไหม
ฟินสุดๆเลยครับวันนี้สุดยอด
โอเค เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวจะไปสรุปให้ว่าสรุปให้นะว่าวันนี้ที่ไปดูดวงเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยว
แยกกับเพื่อนแล้ว บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วอาบน้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวบอมก็จะมาสรุปให้ดูนะครับวันนี้ที่ไปดูดวงมาสำหรับบอมถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตอนแรกเราไปเนี่ยลุงก็จะให้เราอ่ะหยิบใบไม้มาหนึ่งใบแล้วก็หยิบมาปั๊บลุงเขาก็จะอ่านดวงจากใบไม้อ่ะ อ่านก็จะดูการงานการเงินความรักอะไรประมาณเนี้ยบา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 ไปเลยนะครับผมแล้วก็ดูปั๊บเราปั๊บแล้วลุงก็จะให้ถามเรามีคำถามอะไรหรือเปล่าก็ถามไป เรื่องอนาคตเรื่องอะไรเนี่ยลุงก็จะตอบมาเนี่ยประมาณนี้นะครับผมก็จะอธิบายเยอะมากแหละอธิบายละเอียดเลยนะครับคือมีบางตอนที่ลุงเขาทักเราอ่ะ คือทักมาอ่านดวงอะนะทักมาแล้วก็ รู้สึกขนลุกเพราะว่า มันเหมือนตรงกับตัวเรา นะครับอือฮึ ก็ประมาณนี้แหละครับผมส่วนเรื่องราคานะครับราคาคือดูดวงใบไม้อ่ะจะยี่สิบบาทถูกมาก นะครับ แล้วก็มีดูดวงไพ่ยิปซี เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมพิกัดก็คือตรง BTS เสนานิคมนะครับผมใกล้รัชโยธิน นะลง BTS ประตู สาม ส่วนเวลา เวลาคือลุงบอกว่าเปิดตอนประมาณห้าโมงเย็นถึงตีหนึ่งตีสองเพราะว่าแล้วแต่คิวถ้าคิวหมดก็คือปิด แต่คิวยาวมาก แนะนำว่าให้ไปช่วงดึกๆจะดีกว่า เพราะผมไปตั้งแต่ห้าโมงเย็น ได้ดูดวงก็คือสามทุ่ม ยืนรอไปเลย <laughs> นานมาก นะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม การดูดวงเนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คือต้องใช้วิจารณญาณในการฟังในการรับชมอะไรต่างๆนะครับ ใครที่ชอบด้านนี้สายมูเตลูเนี่ยก็สามารถไปดูได้แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าใน TikTok ดังมากตอนเนี้ย ก็เลยมีลูกค้าไปดูเยอะนะครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้บอมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บอมได้ทำคลิปอื่นต่อนะครับผมยังไงก็คืนนี้หลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ